2% ตัดหน้า ในระยะกระชั้นชิด 14.89% ข้อ 9 ประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุ ข้อ 10 จุดเกิดเหตุ ได้แก่ทางตรง 64.2.01 ถึง 16 22% 16 ทุ่ม จาก 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืน 14.82% ขึ้นไป 18.48%
ตลอดระยะเวลา 7 วันที่มีการรณรงค์ณศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนในส่วนกลางจะได้เป็นประธานคณะทำงานครับในโอกาสนี้กระผมขออนุญาตประธานให้ท่านรองปลัดกระทรวงได้นำเสนอข้อมูลในภาพรวม
ภาคส่วนได้ทำงานกัน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความ
เท่ากับเราลดได้เพียงคนเดียวนะครับ ทีนี้
ของการ ศึกษาเปรียบเทียบ เมื่อก่อนหน้า
เลยครับ
ครับกราบเรียน ท่านพลตำรวจโทชาติ กุลดิลก รัฐมนตรี
พวกเราก็ได้ร่วมรับฟังวิธีการปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุ ในช่วงระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2556 ซึ่งเวลา 7 วัน ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ก็อยากจะฝากการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด โดยขอความร่วมมือ ของนะครับทุกภาคส่วน นะครับได้ทุ่มเทเสียสละ ประเด็นที่ 3 ก็อยากจะขอให้ พวกเราทุกหน่วยงานนะครับช่วยกัน 2 ก็ฝากถึงการสร้างความเข้มข้นในการบังคับใช้กฎหมายต่อไป โดยใช้เครื่องมือตรวจจับความ